กรณีที่น่าสนใจในวันนี้นะครับก็คือกรณีที่มีการปล้นร้านทองเนี่ยแล้วปรากฏว่าเจ้าของร้านเนี่ยได้ยิงตอบโต้คนร้ายนะครับคนร้ายมีปืนแล้วก็คนร้ายเนี่ยมีการเสียชีวิตขึ้นมาคำถามก็คือว่าการที่เจ้าของร้านเนี่ยยิงคนร้ายไปแล้วคนร้ายตายเนี่ยครับถือว่าเป็นการป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุหรือไม่หรือว่าเกินกว่าเหตุกรณีนี้ครับอยากจะบอกว่าการป้องกันตัวเนี่ยนะครับจะต้องเป็นการป้องกันไม่ให้ภัยมาถึงตัวเราถ้าหากภัยหมดแล้วเนี่ยเราไปยิงซ้ำเนี่ยนะครับอาจจะเป็นการป้องกันตัวเกินกว่าเหตุก็ได้นะครับอย่างกรณีที่คนร้ายบุกมานะครับแล้วก็มีปืนนะครับตอนที่คนร้ายบุกมาแล้วก็มีการตัดรั้วของร้านทองเนี่ยครับตรงเนี้ยนะฮะถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านยิงไปแล้วโจรตายเนี่ยนะครับผมยังมองว่าเป็นการป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุไม่มีความผิดเพราะว่าขณะที่คนร้ายบุกมาเนี่ยถือปืนมีอาวุธปืนพร้อมที่จะยิงเราได้ทุกเมื่อแล้วก็มากันสี่คนเจ้าของร้านอาจจะอยู่คนสองคนเนี่ยครับซึ่งไม่สามารถที่จะดูแลกันได้ทั่วถึงเพราะฉะนั้นการที่ยิงไประหว่างที่บุกเข้ามาเนี่ยนะครับก็เป็นการป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุถ้าเกิดว่ายิงตอนนั้นแล้วไปตายข้างนอกเนี่ยนะครับพอสมควรแก่เหตุไม่เป็นความผิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนร้ายบุกเข้ามาแล้วเรายิงไปปุ๊บอาจจะไม่โดนแล้วคนร้ายแตกตื่นอยู่ระหว่างที่วิ่งหนีเมื่อคนร้ายวิ่งหนีปุ๊บเนี่ยแปลว่าภัยหมดแล้วถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆเนี่ยไม่มีภัยเข้ามาถึงเราแล้วการที่เราจะไปยิงซ้ำเนี่ยครับหรือว่าไปตามล่าเอาคือแล้วคนร้ายเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ทันเอาทองไปนะถ้าเอาทองไปเนี่ยอาจจะเป็นการป้องกันเอาทรัพย์สินของเรากลับคืนมาได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีไปตัวเปล่ายังไม่ทันที่จะฉกฉวยทองเราไปเนี่ยครับแล้วเราไปยิงซ้ำเนี่ยกระสุนเข้าด้านหลังเนี่ยครับมีคำพิพากษาของศาลฎีกาอยู่หลายตัวเลยนะครับที่ระบุว่าเป็นการป้องกันตัวเกินกว่าเหตุนะครับคือผมต้องขออธิบายแบบอาจจะขัดใจหลายคนนะฮะหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำอย่างนี้แล้วเกิดคนมาปล้นเราเนี่ยเรายิงไม่ได้หรอคือตามกฎหมายเขาว่ากันอย่างนั้นต้องต้องเข้าใจนิดนึงนะครับหลายคนอาจจะไม่พอใจในคำที่ผมอธิบายมานะครับแต่ว่าคือถ้าภัยมันหมดแล้วเนี่ยเราจะไปป้องกันตัวอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ถ้าเราแม่นปืนจริงนะครับถ้ายิงขาเพื่อที่จะตามจับคนร้ายเนี่ยอันนี้อาจจะพอสมควรแก่เหตุกรณีที่เราแม่นปืนจริงนะครับแต่ว่าถ้าเรายิงไปเนี่ยแล้วมันไปโดนโจรตายเนี่ยครับเสี่ยงนะครับที่จะถูกดำเนินคดีในข้อหาป้องกันตัวเกินกว่าเหตุเพราะฉะนั้นอย่างคลิปเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าที่คนร้ายตายเนี่ยตายเพราะโดนยิงระหว่างบุกหรือว่าตายเพราะโดนยิงหลังจากบุกก็ต้องดูนะครับว่าเขายิงคนร้ายเนี่ยเสียชีวิตตอนถูกกระสุนนัดไหนหรือว่ายังไงนะครับอาจจะต้องดูรายละเอียดตอนนี้ถ้าถูกยิงตายนะครับในระหว่างที่บุกเข้ามาเนี่ยก็อาจจะอ้างป้องกันตัวได้แต่ว่าถ้าตายหลังจากที่หนีแล้วก็ถูกยิงทีหลังเนี่ยนะครับอาจจะถูกข้อหาป้องกันตัวเกินกว่าเหตุนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับอาจจะต้องดูเป็นกรณีแต่ว่าถ้า คนร้ายวิ่งหนีแล้วเนี่ยภัยมันหมดแล้วนะครับแต่ว่ามาถูกยิงทีหลังเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการป้องกันป้องกันตัวเกินกว่าเหตุนะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นความรู้นะครับอาจจะขัดใจใครหลายคนนะครับแต่ว่าในมุมมองกฎหมายแล้วก็คำพิพากษาของศาลฎีกาหลายอย่างนะครับหลายตัวนะครับหลายครั้งที่ศาลพิพากษามาอย่างนี้นะครับ